สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดน Channel อีกแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงวันนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เปรี้ยวกำลังจะทำอาหารให้พ่อบ้านนะคะ เมนูมื้อนี้เป็นอีหยังแม่นบ่คะเปรี้ยวจะเฮ็ดลาบมังสวิรัติให้พ่อบ้านนะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะ อันพ่อบ้านเปรี้ยวน้ำมากหลายลาบมังสวิรัติเปรี้ยวก็จะใส่เนื้อเทียมที่เฮ็ดจากบกถั่วลันเตานะคะ แล้วเปรี้ยวก็จะเอาไปคั่วในกระทะแหน่หน่อยนึงแล้วเปรี้ยวก็จะใส่พวกอันหอมพวกอหย่างซี้ค่ะลงไปเฮ็ดให้พ่อบ้านเนาะค่ะเนาะวันนี้เนาะค่ะเปรี้ยวจะมาอันพูดให้ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะว่า สิ่งที่ยากที่สุดนะคะ ในแห่งการใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนสำหรับเปรี้ยวคืออิหยังนะคะ
Behövs min fru älskar mig.
Vad sa du? Jag har video på. <laughs> แฟนเปรี้ยวเต้นใหญ่เลยดีใจว่าสิได้กินลาบ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยวที่สวีเดน Channel เนาะค่ะ วันนี้เปรี้ยวมาเฮ็ดอันเมนูลาบมังสวิรัติให้พ่อบ้านกินนะไหมคะท่านผู้ชม เพิ่นกลับมาจากออกกำลังกายเพิ่นว่าโอ้ยผมจะเป็นดีใจสิได้กินลาบเพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ กินเผ็ดคักนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมวันนี้เนาะค่ะ เปรี้ยวกะจะมาพูดถึงว่าสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเปรี้ยวอยู่ในต่างแดนในชีวิตในสวีเดนมีอีหยังแน่เนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเปรี้ยวเลยนะคะในประเทศสวีเดนหนึ่งภาษาค่ะ การสื่อสารของสำหรับเปรี้ยวเป็นอีหยังที่ยากมากนะคะ ปัจจุบันเองเปรี้ยวก็ยังเว้าบ่ค่อยเก่งนะคะ ตอนเปรี้ยวใหม่ๆเปรี้ยวก็ใส่ภาษามือเอาแล้วก็ภาษาอังกฤษนิดหน่อยนะคะ คนอยู่นี่เขาจะเว้าภาษาสวีเดนนะคะ เขาจะบ่อยากเว้าภาษาอื่นจังซี่นะคะตอนที่เปรี้ยวใหม่ๆนะคะ เป็นหนักเลยนะคะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นมาเนี่ยหน่อยนึงเขาก็ยังเว้าภาษาอังกฤษได้ แต่เปรี้ยวใส่ภาษาปัจจุบันทุกมื้อนี้เปรี้ยวใส่ภาษาสวีเดนค่ะแล้วก็อันเปรี้ยวเรียนรู้จากตรงใดแม่นบ่คะเปรี้ยวเฮ็ดงานค่ะ เปรี้ยวไปโรงเรียนเปรี้ยวไปเรียนแค่ ขั้นพื้นฐาน แล้วเปรี้ยวก็สอบผ่าน แล้วเปรี้ยวก็บ่ได้เรียนต่อนะคะ เรียนแค่ได้วุฒิ แล้วก็แบบมันบ่มีเวลานะคะ เปรี้ยวก็ต้องมาเฮ็ดงาน แล้วก็มาเรียนรู้เองอะค่ะ แล้วการที่เราเฮ็ดงานข้อดีเลย เราก็จะได้ภาษาในที่ทำงานจั่งซี้นะคะ แต่ถามว่าเว้าเป็นประโยค เปรี้ยวเว้าบ่เพอร์เฟกต์เลยนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวก็พอสื่อสารได้ พอเข้าใจ นี่แหละค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นภาษาที่สาม เป็นอีหยังที่ค่อนข้างยากสำหรับเปรี้ยวนะคะ แต่ก็เข้าใจนะคะ บ่ได้ถึงเข้าใจ 100% ก็ 80% นะคะ นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม ต่อไปเนาะค่ะ ข้อต่อไปที่ยากสำหรับเปรี้ยวคืออาหารการกินค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวเป็นคนที่มาใหม่ๆเฮ็ดอาหารบ่เป็น แล้วก็การที่เปรี้ยวจะกินอาหารก็ยากนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็หากินแต่ของง่ายๆ ต้มมาม่า ต้มไข่ อิหยังประมาณนี้นะคะ แล้วก็กินปลากระป๋องนะคะ ปัจจุบันนี้เริ่มเฮ็ดอาหารเป็นแล้วนะคะ แล้วก็อาหารพื้นบ้านของประเทศนี้แรกๆ เลยนะคะ เปรี้ยวก็กินบ่ได้ เนื่องจากว่าของเขามีเกรดเด้อ มีพวกครีมหลาย แล้วก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกเอียนนะแม่ค่ะ บ่เฮ็ดให้เฮาอร่อยนะแม่ค่ะ แล้วก็เฮ็ดให้เฮาหนักท้องนะคะ เปรี้ยวจะมักกินกับข้าวที่อันเป็นพวกยำ แล้วก็พวกผักลวกอิหยังซี้นะคะ ส้มตำจั่งซี้นะคะ ก็จะเฮ็ดให้ยากแน่เนาะค่ะเนาะ ตอนแรกๆ น่ะจะยากมาก แต่ปัจจุบันนี้เริ่มกลมกลืนไปกับเขาแล้วค่ะ แต่ก็แค่ 60-70% นะคะ บ่ได้ทั้งหมดนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่สำหรับเปรี้ยวที่เปรี้ยวว่ายาก ปัจจุบันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ คืออากาศค่ะ อากาศนั่นปรับตลอดเวลาค่ะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย จะมีอยู่สองสามฤดูพู้นล่ะค่ะ บ่ฝนบ่ลมก็จะเป็น บางเทื่อก็จะเป็นลูกเห็บตกจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ ตอนเปรี้ยวมาอยู่ใหม่ๆ เปรี้ยวก็จะปรับตัวยากมาก แล้วก็รู้สึกว่าหนาวตลอดเวลา รู้สึกว่าหนาวในกระดูกนะคะ เปรี้ยวก็มาเปลี่ยนแปลงจั่งใดแม่นบ่คะ เปรี้ยวก็มากินพวกต้มตะไคร้ ต้มเครื่องเทศ พวกอาหารต้มยำอย่างของเฮาจั่งซี้นะคะ พวกขิง พวกอิหยังจั่งซี้นะคะ แล้วก็เฮ็ดให้ระบบในร่างกายของเฮาดีขึ้นนะคะ ตอนนี้เปรี้ยวก็รู้สึกว่าโอเคแล้วค่ะ ก็ค่อนข้างดีขึ้นจั่งซี้นะคะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่ยากสำหรับเปรี้ยวเลยคือภาษา อาหารการกิน แล้วก็อากาศนะคะ แล้วก็เรียนรู้คนคือกันนะคะ บางคนก็ยอมรับนะ บางคนก็ยังบ่ยอมรับจั่งซี้นะคะ ก็จะมีอิหยังแบบนี้นะคะ คล้ายๆ กับว่า ก็จะมีการแบ่งอยู่จั่งซี้นะคะเนาะ เข้าใจกันเนาะค่ะเนาะ ก็มีอยู่แต่มีส่วนน้อยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเจอนะคะ แล้วก็สังคมใดๆ เท่านั้นเองนะคะ สำหรับเปรี้ยว เปรี้ยวเจอค่ะ เปรี้ยวเจอ ปัจจุบันนี้เปรี้ยวก็ยังเจออยู่นะคะ การที่มีการแยกสีจั่งซี้นะคะ แยกสีผมอิหยังจั่งซี้นะคะ ก็เฮ็ดให้เปรี้ยวรู้สึก อึดอัดอยู่จั่งซี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้เฮาก็พยายามเข้าใจนะคะ พยายามเข้าใจความคิดของคนอื่นมากกว่าจะ ถามว่าเฮ้ยอีหยังเป็นอีหยังจั่งซี้นะคะ แรกๆเปรี้ยวก็ป่วยกับหม่องพู้นล่ะค่ะ เป็นฮอดซึมเศร้าพู้นล่ะ แต่ทุกวันนี้พยายามทำความเข้าใจ พยายามกลมกลืนไปกับเขา แล้วก็พยายามเรียนรู้ตลอดเวลานะคะ ปัจจุบัน 20 ปีแล้วก็ยังพยายามเรียนรู้ พยายามเข้าใจคนให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเฮาสิไปอยู่ไสแล้วเฮาเป็นคนเต็มใจถ้าที่จะไปอยู่ตรงจุดๆนั้นแม่นบ่คะท่านผู้ชม เฮาก็ต้องมาปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะให้เข้ากับบริเวณนั้นๆนะคะ แต่ก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของความพอดี ถ้ามากจนเกินไปหรือน้อยจนเกินไป มันก็จะมีผลกับตัวของเฮานะคะ การที่เฮาเป็นคนที่มีเมตตา หรือว่าการที่เฮาเป็นคนที่มีน้ำใจก็บ่แม่น ที่จะให้คนคนนั้นมาย่ำยีเฮาได้จั่งซี้นะคะ แค่เราไม่ทำร้ายใคร แล้วก็อย่าให้ใครทำร้ายตัวเราเท่านั้นพอ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องเปรี้ยวแน่เด้อจ้า กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปรี้ยวจ้า ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบาย